ถึงซานี้เขาไม่ได้หักกันซาดหนาจังหักกันก็ได้เด้อผู้สาวเด้อ ซาดหนาหักอายเด้อดูผลงานก่อนลองกันล่ำกันแล้วกันครับ ใจเราเอ๋ยเขาไม่เคยใหญ่ดีชาติหน้ามีขอให้อายสมหวังหญิงคนนั้นที่คิดถึงเขาจังให้ความหวัง ความคิดถึงคือเธอชาตินี้เจ้าว่าง่ายเลยไม่เคยแม้แต่ในความเพ้อสายตาเจ้าบ่เคยหาเจอ รู้ตัวเสมอรักเธอรักเขาข้างเดียวเลี้ยวหาส่องมองมุมใดเป็นไปบ่ได้จากอย่างเธอมองหากายก็เลยได้แค่ปานแต่เมื่อนั้นคิดว่าบ่มีเขาคอยเป็นเงาอยู่บังใจไปแพ้บ่ได้อีแม่นบ่มีเขานั้นบ่ปันใจให้พี่ความจริงเจ้านี่ก็คือเจ้าบ่หักเลย
สวัสดีครับมื้อนี้ผมอยู่บ้านคูขาดครับตำบลหนองเลาครับ อำเภอเขืองในจังหวัดอุบลราชธานีครับเฮาเลี้ยงมานี่มีผู้มาซื้อเฮาบ่ครับจังหรือจังใดนี่
อ๋อ
ครับ
ผมผมเห็นคำถามที่ถามหลายเลยสำหรับคนที่ สำหรับคนที่คิดว่าสิเลี้ยง
ครับ
นะครับแม้กระทั่งผมเลี้ยงเอง
ครับ
คำแรกที่เขาถามเลย เลี้ยงแล้วไปขายไส
โอ
นี่นี่เป็นคำถามหลักๆที่ทุกคนต้องเจอนะครับคนที่สิคิดเลี้ยงแพะนี่คือต้องเจอทุกคน
้ ครับ ปัญหายอดฮิตคำถามยอดฮิตเลย
คำถามยอดฮิตเลยครับว่า
ครับผม
เลี้ยงแล้วเอาไปขายไส
ครับอืม
ก็เลยว่ามีมีแพะขายเราไป
อ่า ครับ
<laughs> เพราะว่าเท่าที่มีอยู่นี่มันบ่ทันขาย
อืมอ่าตามตามมาถึงสถานที่เลี้ยงเพิ่นเนาะครับเนาะอ่านี่เป็นบ้านคูขาดครับตำบลหนองเลาครับ อำเภอเขืองในครับจังหวัดอุบลราชธานีเนาะครับเนาะอ่าอยู่นี่เพิ่นก็เป็นอีกอาชีพเสริมนะครับของน้องเพิ่นละครับ อ่าอาชีพที่เพิ่นเฮ็ดอยู่นะครับช่วงนี้มันก็ยังบ่ได้สามารถออกเดินทางไปอ่าทำมาหากินมาเลี้ยงครอบครัวได้เนาะครับเนาะแต่ยังดีที่มีอาชีพนี้เสริมอยู่นะครับจะมาสอบถามรายละเอียดต่างๆนะครับ ของแพะของการเลี้ยงแพะนะครับเนาะครับน้องชัยวัฒน์ครับผมติดตามรับชมกันครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับอ่านี่ก็มาฮอดแล้วนะครับเนาะ อ่านี่แหละครับเอาน้องแนะนำเจ้าของนิดนึงครับชื่อเสียงเฮาแล้วก็อ่าอาชีพที่เฮาเฮ็ดอยู่เนาะครับเนาะ
ครับสวัสดีเอฟ
อาชีพหลักๆที่เฮา
ซี นะครับช่องคมนักเกษตรท้องถิ่นครับ
ครับผม
เมื่อนี้ก็ เพิ่นได้มีโอกาสมาเยี่ยมยามนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณทั้งช่องน้ำนะครับผม แนะนำตัวนะครับหมอลำชัยวัฒน์นะครับชัยวัฒน์ก้องกังวานนะครับ
ครับ ครับ
ก็ ลองหาเบิ่งใน YouTube ในหยังก็พอมี
ครับ
ผลงานลงให้เบิ่งอยู่
ครับผม
นะครับมื้อนี้ก็ อ้ายซ้ายเพิ่นนะครับได้มาเบิ่งเยี่ยมชมนะครับ
หมอลำซิ่งครับก็อาชีพนี้เฮาก็เฮ็ดก่อนที่ควบคู่กับลำอยู่แล้วแต่ใดเนาะครับเนาะ
ล่ำล่ำมาสิบหกสิบเจ็ดปีแล้วเด้ครับล่ำ
อื
ครับ
มครับ
แต่ว่าอันนี้ก็เพิ่งเพิ่งอ่า เพิ่งมาเฮ็ดได้ปีกว่าๆนะครับ
ปีกว่าๆเนาะครับเนาะ
ปีกว่าๆครับ
ครับผม อ่านี่แหละครับตามด้านในเนาะครับเนาะ
ก็ ที่เลือกนะครับเลี้ยงแพะเพราะว่า อ่าอายุรอบการผลิตนะครับ
ครับ
หนึ่งแหละแพะ ท้องอยู่ร้อยห้าสิบมื้อ
ครับ
ร้อยห้าสิบวันนะครับ
ครับ
วัวจะท้องสองร้อยแปดสิบสามวัน
อืม
นะครับ ก็คือความเร็วต่อรอบนะครับ
ครับ
กับอีกอย่างหนึ่งแพะมีโอกาสท้องได้ลูกได้ลูกแฝดนะครับ
ครับผม
แพะนี่ท้องได้ลูกแฝดนะครับ ซึ่งส่วนใหญ่อยู่นี่ถ้าเป็นแม่ แม่ที่เคยได้ลูกแล้วก็สิได้ลูกแฝดนะครับ
อืมเคยได้แฝดคือได้แฝดเนาะครับเนาะ
ครับ
อืมครับ
ก็ ต้นทุน
ครับ
ก็บ่บ่ได้หยังหลายนะครับแต่ว่าก่อนอื่นที่เฮาสิเลี้ยงแพะก็ต้องศึกษาหนึ่ง
อืม
เรื่องเกี่ยวกับ กับโรค
ครับผม
โรคในแพะมีหยังแหน่สิ่งที่เฮาต้อง มันดูแล
อืม
นะครับ เรื่องแหล่งอาหาร
อืม
นะครับแล้วก็ โรงเรือน
อ่า
นะครับโรงเรือนก็ที่ผมเฮ็ดอยู่ตอนนี้ก็คือเอาอาศัยต้นทุนต่ำ
อ่าครับผม
นะครับเพราะว่า ก็เอาม่างเอาเหล้าเอาหยังเก่าเพิ่นมาก็ไปขอซื้อเอาไม้เอาหยังเก่ามามาเฮ็ด
อ่าครับ ครับ
คือเอาเป็นต้นทุนต่ำ
ครับที่นี่เป็นเป็นสายพันธุ์ใดครับน้องครับที่พี่เห็นด้านหน้านี่ครับ
นะครับ เอ่อเป็นเป็นลูกผสมครับอยู่นี่เป็นลูกผสมนะครับ
อืม ครับ
เป็นลูกผสมน้ำเงินเพราะว่าเลือดร้อยก็ราคาค่อนข้างสูง
อืม
นะครับแพะที่
อืม
ที่เอ่ออยู่ในตลาดหลักๆตอนนี้ก็คือพ่อค้าเขาซื้อเป็นแพะกิโลนะครับ
อืม
ซื้อเป็นแพะกิโลตัวใดงามๆเนี่ยเขาก็จังค่อยจับขายขายเป็นตัวเป็น
ครับ โอ้ครับ
เขาเอาราคาตัวเอา
อืมอืมอืม
นะครับหลักๆคือ ขึ้นตาชั่ง
ครับ
นะครับ ประมาณร้อยสี่สิบถึงร้อยห้าสิบนะครับแพะ
โอ้ครับผม
โดยประมาณนะครับ
ราคาเนาะครับเนาะ
แมนครับ
ครับไอ้ตัวเติมเนาะครับเนาะเริ่มแรกๆน้องชัยวัฒน์ครับเอามาเลี้ยงเลยเนาะแรกๆเลยครับผมเริ่มจากเลี้ยงใหม่ๆประมาณจักตัวครับผม
ทดลองแรกๆห้าหกตัวครับประมาณนั้นล่ะ
อ
คืรับแต่ก็ก็เจอปัญหาอยู่ครับบ่แม่นว่าอันนี้เลี้ยงง่ายเลย
ม ครับ
ปัญหา หลักๆที่ต้องระวังท้องอืด
อืม
นะครับแพะท้องอืดถ้าท้องอืดแล้วมันสิ
ครับ
เขาบอกว่ามันสิไปไปกดเกี่ยวกับระบบหายใจมันสิเฮ็ดให้แพะขาดอากาศหายใจแล้วก็สิตาย้
โอ
ตายเร็วนะครับท้องอืดตาย
ครับ ครับ
ประมาณ สองสาม ชั่วโมงนี่ก็ตายได้นะครับถ้าถ้าบ่เบิ่ง
อืม ครับผม
นะครับ ท้องอืดนี่เกิดจากปัญหาหลายอย่างครับหนึ่งเกี่ยวกับพวกพวกพวกการกินนั่นล่ะล้วนๆเลย แต่ว่าความแข็งแรงในตัวแพะแน่
อืม ครับ
ครับแล้วก็หญ้า
อืม
หญ้า
ครับ
ผักบุ้ง
ครับ
คือถ้าแพะที่ที่เคยกินพวกอาหารหยาบอยู่แล้ว
ครับ
มันก็สิบ่ค่อยมีปัญหาเรื่องนี้นะครับส่วนใหญ่สิเป็นแพะยืนโล่งที่เขาเจ้าเลี้ยง
อืม
เลี้ยงอาหารข้นแล้วก็เลี้ยงอาหารพวก เอ่อ อาหารหมักมา
ครับ
พวกหญ้าสดนี่มันเวลามันเข้าไปแล้วมันมันสิเป็นเกิดแก๊สเกิดหยังนะครับแต่ว่าก็ส่วนให้ญ่ถ้ามันเคยกินอยู่มันก็
โอ
อ่า
บ่เป็นหยัง
บ่มีปัญหาผสมมันก็ที่ข้อดีคือมันทนต่อโรคนะครับทนต่อสภาพอากาศภูมิประเทศ
ครับ อืม ครับ
นะครับการเจ็บป่วยก็บ่ค่อยหลายแต่ถามว่ามีบ่ก็มีนะครับ
อ่า ครับ
ความใส่ใจก็ต้องมีนะครับ
ครับผม
เรื่อง เรื่องการถ่ายพยาธิ
อ่า
นะครับก็ต้องมี
ครับ ครับผม
ฝนก็ต้องต้องพิถีพิถันแน่เรื่องการดูแลเรื่อง
อืม
โรงเรือน
ครับ
นะครับ
ครับผม
ก็ประมาณนี้แหละครับ
อ่าประมาณนี้เนาะครับเนาะเรื่องอาหารก็เตรียมความพร้อมไว้นะครับหญ้าที่ผมเห็นนี่เป็นหญ้าที่เฮาปลูกหรือจากธรรมชาติครับน้อง
ครับ หญ้าปลูกครับ
อืม
อันนี้เป็นเป็นซิกแนวเลื่อยนะครับผมที่ปลูกไว้สองแปลง
ครับผม
เป็นซิกแนวเลื่อย
อืม ครับ
ประมาณไร่หนึ่ง
ครับ
นะครับแล้วก็เป็นแพงโกลาประมาณไร่หนึ่ง
อืม
นะครับ
ครับ
แต่ก่อนเอามาเลี้ยงใหม่ๆอีหลีนั่นบ่ทันได้มีแหล่งอาหาร
อืม
คือ ขันทดลอง
ครับ
นี่เห็นเห็นกลางไม้นี่
ครับ
ผมไปไปตัดงามังนะครับ
ครับ
ใบมังพี่น้องหูจักอยู่ตรงน้องใบมัง
อ่าใบมังบ้านเฮานี่แหละครับ
ครับใบมังใบกระถิน
ครับ
มันมันก็ยุ่งยากตอนที่ว่าเฮาเฮาได้ไปเรียนหา นะครับยามมื้อเช้าว่าได้ไปหาตัดไม้ตัดหยังกะ
อืม ครับ
กะถ้าสมมุติสิเลี้ยงอีหลีแนะนำว่า ควรมีอันดับแรกๆคือแหล่งอาหาร
ครับ
นะครับแหล่งอาหารควรควรควรสิมีเตรียมไว้ซะก่อน
อืม
นะครับ กะ ข้อดีของแพะอย่างหนึ่ง มันราคาบ่ได้บ่ได้สูงแฮงถ้าเป็นแพะลูกผสมนะครับเฮาก็
อืม
เกิดหมานเกิดมีเงินได้เทื่อละ
อืม
สามพัน สี่พัน ก็เฮาก็ซื้อมาสะสมไปทีละตัวสองตัว
ครับ
ก็ค่อยมันต้นทุนต่ำนำนะครับครั้บ
โอ ครับ
ก็ค่อยเลี้ยงสะสมมา
อ่ะนี่แหละครับผมก็ถ่ายมาหลายคลิปแล้วเนาะแต่ว่าทางภาคอีสานเฮาก็ อ่ายังยังบ่ทันได้เชื่อมั่นว่าแพะนี่มัน อ่าสสามารถขายได้จริงบ่เนาะครับเนาะก็ให้น้องเพิ่นแนะนำเนี่ยเว้าแบบไทบ้านเฮาโลดเฮาเลี้ยงมานี่มีผู้มาซื้อเฮาบ่ครับจังนี้จังได๋นี่
อ๋อ
ครับ
ผมผมเห็นคำถามที่ถามหลายเลยสำหรับคนที่ สำหรับคนที่คิดว่าสิเลี้ยง
ครับ
นะครับแม้กระทั่งผมเลี้ยงเอง
ครับ
คำแรกที่เขาถามเลย เลี้ยงแล้วไปขายไส
โอ
นี่นี่เป็นคำถามหลักๆที่ทุกคนต้องเจอนะครับคนที่สิคิดเลี้ยงแพะนี่คือต้องเจอทุกคน
้ ครับ ปัญหายอดฮิตคำถามยอดฮิตเลย
คำถามยอดฮิตเลยครับว่า
ครับผม
เลี้ยงแล้วเอาไปขายไส
ครับอืม
ก็เลยว่ามีมีแพะขายเราไป
อ่า ครับ
<laughs> เพราะว่าเท่าที่มีอยู่นี่มันบ่ทันขาย
อื
นะครับแพะนี่บ่ทันขายคือเขารับบ่อัน
ม ครับ อ่า
เขารับบ่อันอยู่แล้วนะครับเขาซื้อขึ้นตาสั่ง
ครับ
นะครับแพะนี่เขารับบ่อันอยู่แล้ว
อืม ครับ
นะครับก็ ก็เอาเป็นว่าบ่ต้องห่วงเรื่องตลาดนะครับเท่าที่
ครับ
แล้วก็กับสถานการณ์ตอนนี้ผมว่า มันหลายอย่างเนาะ
อืม
โรคภัยซุมื้อนี่ช่วงนี้ก็โรคงัวก็ฮิต
ครับ อ่า
แม้กระทั่งพวกที่เปิดเขียงงัวเองก็ได้นั่งเหงา
ครับ
ซุมื้อมันก็คนก็เห็นแล้วมัน เนาะเกี่ยวกับโรคกับภัยกับหยังเนี่ย
อ่าครับครับ ตามที่เราปัจจุบันเนี่ยเนาะครับเนาะ
กระทบหลายอย่างอยู่ แม่นๆครับบ่ได้พาดพิงเพิ่นดอกแต่ว่าก็พูดถึงว่า
อ่า อ่า ครับ
มันก็ตอนนี้นะตอนนี้ผมก็ว่า
ครับ
พอมาพอไปอยู่ นะครับ
อ่าเสริมต่อจากน้องเพิ่นก็คือว่า อ่าตลาด มีแน่นอนแหละเนาะครับเนาะแต่ว่าให้เฮาเลี้ยงแพะให้เป็นเนาะครับเนาะเลี้ยงให้เพิ่นรอดเพิ่นอันนี้แหละครับต่อไปอาหารที่ใส่ถ้าเป็นหญ้าอย่างเดียวมันก็บ่พอเพียงเนาะน้องชัยวัฒน์เนาะ
แม่นครับก็ผมเน้นเน้นการเลี้ยงแบบต้นทุนต่ำนะครับ
อ่า ครับ
คือมียาก็ให้ยามี เอาใกล้มือเฮาซะพี่น้องนะครับ
อ่า
มีห้ำมีหยังนี่จังซี่ผมก็เอาห้ำผสมกับ
เป็นห้ำเนาะครับเนาะครับ
กับอาหารงัวกับหยังไปกับพอให้เลี่ยๆเล็มๆไปนะครับหลักๆ
อืม ครับ อ่า
คือเฮาสิไปเลี้ยงเป็นอาหารคนคือจังแพะยืนโล่งเพิ่น
ครับ
ล้วนๆมันมันกินทุนเฮานะครับ
ครับผม
อันนี้ บ่ได้ใส่ต้นทุนหลายนะครับ
อ่าอ่าอ่า
เฮาก็เน้นต้นทุนต่ำเพราะว่าเฮาก็ลดต้นทุน
ครับ อ่า
นะครับลดต้นทุนเฮาก็เหลือ เหลืออันนี้ไปอีกนะครับ
ครับ ห้ำนี่ก็เสริมไปเนาะครับเนาะ
เสริมเสริมซื่อๆครับหลักๆมันก็
อ่า
พวกหญ้าพวกหยังอยู่แล้วนะครับ
ครับ
หลักๆของแพะก็กินหญ้ากินหยังอยู่แล้วนะครับ
อ่านี่กระปุกด้านหน้าก็เป็นสมุนไพรพื้นบ้านแหละครับพี่น้องเดี๋ยวข้อดีต่างๆผมจึงให้น้องเพิ่นแนะนำเนาะครับเนาะอ่านี่นะครับน้องที่เห็นนี่แม่นแม่นหยังครับผมนี่
อันนี้น้ำมักลูกย่อบอระเพ็ดนะครับ
ครับผมอืม
ไปได้ไปได้สูตรจากในในในกลุ่มเลี้ยงแพะคือกันครับ ผมก็ไปก๊อปปี้เพิ่นมาก็มาลองใส่เบิ่ง
อืม ครับ
ก็ถือว่าโอเคแพะมันกินหญ้าดี
อืม
เขาบอกว่ามันถ่ายพยาธินำนะครับ
อืมเปิดเปิดให้พี่เบิ่งจักหน่อยได้บ่ครับผมอืม
ครับในนี่ก็มีอย่างไรครับ ลูกย่อเฮานี่แหละบักย่อบ้านเฮานี่แหละ
ครับ บักย่อบ้านเฮานี่เนาะครับเนาะ
บอระเพ็ดกับเครือข้อห่อนี่แหละ
อืม
นะครับเครือข้อห่อนี่แหละก็มา
ครับ
เอามาลงใส่กับเกลือหมักกับน้ำนะครับก็หมักไว้
ครับ อืม โอ้หลายฟาร์มเพิ่นก็ใส่อยู่นะครับเนาะสูตรนี้
เอาไว้ ครับ
สรรพคุณหยังแนวครับผม
เขาว่ามันซอยในเรื่องการ กินยาดีครับแล้วก็ขับพยาธิ
อืม โอ้
นะครับ
ครับผมเอานี่ก็เป็นอีก <coughs> อย่างหนึ่งนอกจาก <coughs> โทษครับนอกจาก ยาแผนปัจจุบันเนาะครับเนาะก็มีตัวนี้มาร์กไว้นะครับ
ครับ
อ่ามีมีอย่างใดก็มีอ่าบักย่อ
บักย่อครับแมนครับ
และเคี้ยวก็ห่อบอระเพ็ด
แมน
พวกหยังมีอีกบ่ครับเกลือ
เกลือ
ครับเท่านั้นเนาะ
กากน้ำตาลครับ
กากโอกากน้ำตาลครับผมอืมอ่าสัดส่วนการหมักต่างๆเดี๋ยวผมจะติดเบอร์โทรน้องเพิ่นไว้ถ่ายคลิปอยู่เนาะ
แม่นๆครับเดี๋ยวสัดส่วนเดี๋ยวผมไปเว้าสู่ฟัง
อ่าพี่น้องพี่น้องยัง อ่าอ่ายังยังโทรมาถาม
ครับครับ
เพื่อพี่น้องอยากลองทดลอง ใส่สูตรนี่นะครับเนาะ
ครับ
อ่ะนี่ก็เป็นสิ่งที่ดีหาง่ายไกลบ้านอีกอย่างหนึ่งเนาะครับเนาะ
แม่นครับลดต้นทุนพร้อมครับ
อ่า อ่ามีประโยชน์ครับแจ๋วครับผม ขอกแพะแจ้งน้อยนะครับน้องแค่วัดว่ามันประมาณใดจึงเลี้ยงแพะได้ครับผม
อ๋อคอกแพะนี่เอาแค่ มีหลังคาให้
อืม
มีมีหม่องให้ขึ้นนอน
ครับ
ครับยกพื้นสูงให้ขึ้นนอนเพราะว่าแพะนี่บ่นอนกับดินนะครับ
อ่า ครับ อืม
ก็ยกพื้นสูงก็มีหลังคาให้แค่นั้นนะครับที่เห็นอยู่นี่
ครับ
อุปกรณ์ทุกอย่างแทบสิบ่ได้แทบสิบ่ได้ซื้อนะครับนี่ก็ของพี่น้องเพิ่นมั่งเล่ามั่งหยังมา
ครับผม อ๋อ
เฮาก็ไปขอซื้อไม้ซื้อหยังไม้เก่าเพิ่นมาเฮ็ดเอา
ครับ
ผมก็เน้นเน้นเอาแบบต้นทุนหน่อยนะครับเฮาบ่ต้องไปอิหยังหลายนะครับ
อืม ครับ
โรงเรือนมันออกลูกบ่ได้เอาง่ายๆจังซี่นะครับคิดว่าโรงเรือนออกลูกบ่ได้แต่ว่าคันสมมุติเลี้ยงจำนวนหลายกว่านี้
อ่า ครับผม ครับ
กะกะจังค่อยว่ากันอีกทีนึงคันเป็นฟาร์มใหญ่กว่านี้ก็ว่ากันอีกทีนึงพี่น้องอาจสิไปเห็นในหลายๆช่องเพิ่นไป
อืม ครับ อ่า ครับ
ถ่ายโรงเรือนแบบงามมุงสันไทยเฮ็ดแบบโรงเหล็กอย่างดี กะกะกะถ้ามีทุนหลายกะกะผมกะว่าเออกะสมควรเฮ็ดเบิ่งอยู่เฮือน
อืม
อาจสิคิดอยากเฮ็ดเอ๊ะมันต้องมีทุนหลายปานใดเนาะเพราะว่า
ครับ
เริ่มแรกมีความตั้งใจก็พอแล้วครับ
อืม
ทุนก็ค่อยขยับขยายไปผมก็คือจังคือจังเห็นเลยครับ
ครับ ครับ
แทบสิบ่ได้ลงทุนหยังครับก็เราพี่น้องมาเฮ็ดซอยกันก็
อืม ครับ
ต้มไก่สู่เพิ่นกินแล้วเราออกกัน
อ่า บ้านเฮามันสิออกผมแฉกเล้าแฉกกันคือเกี่ยวเขาเกี่ยวหยัง
แม่นแม่นครับ แม่นครับ
อ่าแปลนแปลงป้อยนะครับด้านนี้นะครับที่เห็นก็เฮ็ดแบบเรียบง่ายแหละครับมีไผ่เนี่ยแต่คายเนาะครับเนาะ
ตะไคร้ซื้อม้วนหนึงครับความยาวห้าสิบเมตรก็อ้อมนี่ก็เหลือขึ้นไปพุ่น
อื มครับ อ่า
ก็ให้มันมีพื้นที่สำหรับได้ย่าง
อ๋อ
แม่นครับ
ครับอ่านี่แหละครับปัจจัยการเลี้ยงต่างๆมื้อนี้ก็น้องเพิ่นมาแนะนำเนาะครับเนาะ
ครับ
อ่ากับมีอาชีพอยู่แล้วคือเป็นหมอลำเนาะครับหมอลำซิ่งแต่ว่าช่วงนี้
แม่นครับ
อ่าถึงจะเฮ็ดอาชีพหยังก็เลี้ยงได้คือกันล่ะครับพี่น้องเนาะแบ่งเวลามาให้เพิ่นแน่ล่ะครับ
แม่นครับ เนี่ยถือว่าก็โอเคในระดับหนึ่งอยู่ครับก็ถือว่าเฮามันเป็นอาชีพหนึ่งทางเลือก
อืม
นะครับผู้ที่คิดอยากลอง
ครับ
นะครับก็ลองลองศึกษาเบิ่งซะก่อนในในสื่อโซเชียลหลายๆทางเบิ่งในช่องเกษตรเบิ่งในฟาร์มใหญ่ๆหลายๆทางอาจสิไปเห็นพี่น้องอาจสิไปเห็นฟาร์มใหญ่ๆมาแล้ว
ครับ อืม
ก็คิดว่าอู้มันต้องลงทุนหลายบ่นู่นนั่นนี่
ครับ
นะครับคือจังผมนี่บอกเลยว่าเริ่มจากทุนแทบสิบ่มีเลย
ครับ
นะครับก็สะสมมาเทื่อละเล็กเทื่อละหน่อยเทื่อละตัวสองตัวนะครับซื้อเข้ามา
โอ้ ครับ ครับผม
โรงเรือนก็เฮ็ดถูกๆไป
ครับ
นะครับก็พี่น้องก็ลองลองชั่งใจเบิ่งผมก็บ่ได้เฮ็ดแต่ว่าเลี้ยงแพะอย่างเดียว
อ่า อ่า
นะครับเฮ็ดอาชีพหลายอย่างเฮ็ดหาแนวใดคิดว่ามันสิได้
ครับ อืม
ถามว่าได้บ่ก็ ก็ก็ใครก็อยู่ซื่อๆอยู่ครับใครก็อยู่ซื่ออยู่มันก็ก็เป็นอาชีพไป
ครับ ครับผมอืมอ่ะนี่แหละครับมื้อนี้ก็รบกวนน้องชัยวัฒน์ครับขอบคุณครอบครัวเพิ่นเนาะ
นะครับ ครับ
หลายสายยิ่งพ่อแม่เฮาล่ะครับอยู่นี่เพิ่นก็ดูแลช่วยกัน
ครับ
เป็นอาชีพ อาชีพในครอบครัวนะครับสามารถสร้างรายได้จริง
ครับ ครับ
กับการอยู่บ้านเนาะครับเนาะ
ครับ
สลับกับทำสวนอ่าต่างๆแน่เนาะครับทำให้ทำหน้าก็เป็นอาชีพหนึ่งที่ลงตัวอยู่เนาะครับเนาะ
ครับ เฮ็ดหาทุกอย่างครับเฮ็ดหาทุกอย่างครับแต่ว่าก็ก็ออกตัวไว้นำว่าอันนี้บ่แม่นบ่แม่นฟาร์มใหญ่ที่แบบเลี้ยงแบบเป็นมืออาชีพแต่ว่าก็
ครับผมอ่า ครับผม
ก็ยังอยู่ในระหว่างศึกษาอยู่เพราะว่าเขาบอกว่าวิชาแพะนี่เรียนบ่จบ
อ่า
บ่จบอีหลีครับ
ครับผม
สิได้พ้อเล็กๆน้อยๆปัญหาที่เฮาต้องคอยแก้ไป อยู่เรื่อยๆนะครับเกี่ยวกับแพะนี่ล่ะ
อืม ครับผม อ่ะมื้อนี้ก็ให้น้องชัยวัฒน์ติดช่องทางการติดต่อนะครับเนาะ
ครับ ครับ
อ่าเบอร์โทรศัพท์เฮาเนี่ยครับหรือจะทิ้งท้ายเพราะอยากติดต่อให้อยากได้จ้างงานรองงานรับเนาะครับเนาะ
อ๋อ
น้องก็ อ่าฝากพี่น้องไว้เลยครับผม
ครับครับกะคันพี่น้องสนใจเรื่องแพะนะครับอยู่ใกล้ๆโซนเขืองในนะครับตำบลหนองเลา
ครับ อ่า
นะครับบ้านคุกขาดหูจักอยู่ดอกถามหาบ้านหมอลำชัยวัฒน์
ครับ ครับ
นะครับหูจักอยู่โซนนี้นะครับเขามาเบิ่งก่อนก็ได้นะครับคือผมก็สิให้ให้เบิ่งแนวทางบอกอาจสิเป็นบอกความรู้เบื้องต้นได้
ครับ ครับ
นะครับว่ามันจังไดจังไดแน่นะครับแต่ว่าก็ถ้าลึกๆอีหลีในหลักวิชาการก็สิบ่แม่นบ่เป๊ะแต่ก็
ครับ ครับ ครับ
พ่อพ่อ พอเว้าสู่ฟังได้เล็กๆน้อยๆอยู่
ครับ ครับผม
นะครับกายมากก็มาเบิ่งนะครับเส้นเส้นถนนระหว่างบ้านคูขาดไปหนองเลา
ครับ ครับผม
นะครับหลักกิโลเมตรที่หกสิอยู่หน้าทางเขาพอดี
ครับผม
นะครับอันนี้เป็นเถียงเป็นหน้าอีกเป็นเป็นบ้านอีกหลังนึงก็ว่าได้นะครับ
อ่า ครับผม
อยู่นี่นะครับบ้านหลักๆก็อยู่ในบ้านพุ่นล่ะแต่ว่าอยู่นี่ก็มีทั้งงัวทั้งมัวทั้งหมูทั้งสุย่างนั่นล่ะ
ครับ ครับผม
ก็เฮ็ดหาเบิ่งนะครับพี่น้องสนใจอยากเลี้ยงแพะ อยากศึกษา
ครับ
นะครับก็เข้ามาเบิ่งได้นะครับติดต่อมาก่อนก็ได้โทรมาก่อนก็ได้นะครับอ่าศูนย์
ครับ
แปด เจ็ด
ครับ
สอง ห้า เก้า หก เก้า ห้า ศูนย์
ครับ
นะครับหรือว่าทักหาใน Facebook
อ่า
หมอลำชัยวัฒน์ก้องกังวานนะครับ
ครับ
ทักหาก่อนก็ได้
อ่า
นะครับยินดีให้คำปรึกษาครับ
อ่ามือก็ขอบคุณ อ่า น้องหลายๆครับสถานที่มองนี้ทุกคนนะครับเนาะ
ครับผม
อ่าผมก็ลาไปก่อนข้อมูลใดแนะนำไปผิดพลาดขออภัยพี่น้องผู้รับชมไปก่อนนะครับเนาะ
ครับครับ
จนเราจนกว่าเราจะพบกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ